สวัสดีครับ 2610 ครับผมวันนี้ก็มาตอบคอมเมนต์นะครับน้องคนนี้นะครับผมบอกว่า อยากให้ช่วยแนะนำวิธีการเปลี่ยนนะครับไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับของเจ้าตัว Grandfilano Hybrid นะครับต้องบอกก่อนว่าหลักการนี้นะครับสามารถใช้ได้กับ Grandfilano ทุกตัวเลยนะครับหรือว่า Yamaha รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็แทบที่จะใช้หลักการเดียวกันได้หมดเลยเพราะว่ามันเหมือนกันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมสิ่งที่เราจะต้องมีนะครับนั่นก็คือไขควงเป็นไขควงแฉกนะครับผมซึ่งในเจ้าตัวกล่องแดงเนี่ยก็มี หลากหลายเบอร์ให้เลือกเลยนะครับผมแล้วก็หยิบขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะครับ อาจจะต่อด้ามให้ยาวสักนิดนึงนะครับเพื่อที่จะเข้าได้ง่ายขึ้นนะครับผม สังเกตดูด้านล่างนะครับผมเราก้มมาที่เจ้าตัวไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับจะมีน็อตอยู่2ตำแหน่งตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ตำแหน่งนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถไขน็อตตำแหน่งนี้ออกมาได้เลยนะครับแต่ว่ามันจะทำให้เราเปลี่ยนได้ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เราเก็บสายไฟได้ไม่ดีไม่สวยงามเพราะฉะนั้นผมจะแนะนำให้ไขน็อต2ตัวนี้ออกมาก่อนแล้วกันนะครับผม เมื่อเราไขได้แล้วนะครับเราก็ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับผม ค่อยๆดึงแบบนี้นะครับสายไฟจะดึงยาวออกมาได้ยาวมากๆเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราหงายเจ้าตัวไฟส่องป้ายขึ้นนะครับเราก็จะเห็นน็อตอีก2ตัวนะครับให้เราขันน็อต2ตัวนี้ออกมาได้เลยนะครับผม ใช้ไขควงแฉกเหมือนเดิมเลยนะครับ ดึงไขควงแฉกดึงน็อตตัวเล็กออกมาแล้วก็คว่ำลงแบบนี้ ตรงนี้เราจะเห็นสายนะครับผม เป็นปลั๊กนะครับให้เราดึงออกมาตรงๆนะครับผมนี่ดึงแบบนี้ ได้เลย นี่ตรงเนี้ย ถามว่าเราสามารถแกะตรงนี้ได้ไหมแกะได้ครับแต่ตรงเนี้ยเขาซีล เป็นรุ่นพัฒนาแล้วเนาะเขาก็จะใส่ กาวไปแล้วนะครับถ้าเรางัดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะแตกสูงนะครับผมก็เลยจะแนะนำให้ใช้วิธีนี้นะครับก็คือการดึงหลอดออกมานะครับผมแล้วก็หลอดเนี่ยแนะนำให้เราดับเครื่องนะครับเพราะว่าถ้าเราเปิดสวิตช์กุญแจไว้ตรงนี้จะร้อนมากนะครับให้เราดึงออกตรงๆแบบนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวให้เราไปเปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับผมและเราค่อยมาเสียบไฟ LED นะครับผม หลังจากที่เราเปิดสวิตช์กุญแจเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราหลอด LED ที่เรามีอยู่ขั้ว T10 นะครับผมเสียบเข้าไปตรงๆแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็จะติดขึ้นมาเลยถามว่าเอ้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าฝั่งไหนเสียบติดไม่ติดนะครับต้องบอกว่าหลอดสมัยใหม่เนี่ยมันสามารถที่จะเสียบได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับไม่เป็นอันตราย นะครับผมแต่ถ้าเป็นหลอดรุ่นเก่าบางรุ่นเนี่ยหรือบางหลอดเนี่ยถ้าเพื่อนๆลองเสียบดูแล้วกันถ้าไม่ติดเนี่ยเพื่อนๆลองสลับแล้วก็เสียบอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับผมเนี่ยจะสังเกตได้ว่าหลอด LED เนี่ยผมจับเนี่ยนะครับนี่นะครับ คือถามว่ามันมีความร้อนไหมมันมีนิดเดียวอะครับมันน้อยมากนะครับถ้าเปรียบเทียบกับหลอดเดิมนะครับผมนี่ผมเสียบหลอดเดิมนะเนี่ยหลอดเดิมเนี่ย จับแค่นี้ครับ เนี่ยเริ่มรู้สึกร้อนแล้วนะครับผมร้อนร้อนเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นหลอด LED เนี่ยเราก็สามารถคือ มันไม่ร้อนแบบที่จะทนไม่ไหวบอกไงดีมันน้อยมากถ้าเปรียบเทียบเลเวล10เนี่ยมันร้อนประมาณสักเลเวล1เลเวล2เองนะครับซึ่งถ้าเทียบกับหลอดฮาโลเจนหลอดเดิมเนี่ยคือเสียบปุ๊บเนี่ยมันร้อนตั้งแต่5 6 7ขึ้นไปเราจะไม่ไหวเลยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็เสียบเข้าไปแบบนี้ ได้เลยชึบตรงนี้นะครับเพื่อนๆดันเข้ามาใกล้ๆเนี่ย เพื่อนๆดันเข้ามาให้มันชิดตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวนะกล้องไม่โฟกัส เนี่ยเห็นไหมครับ ให้ชิดเข้ามาแบบนี้เลยสมมุติถ้าเราดันไม่ชิดมันจะเป็นลักษณะนี้ สมมุติเป็นลักษณะนี้เพื่อนๆต้องดันให้สุดนะครับเพราะว่าจะไม่ให้น้ำมันเข้ามานั่นเองนะครับ ตัวฟองน้ำที่เขามีให้เนี่ยเพื่อจะรองให้สายไฟมันแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับผมหลังจากนั้นก็น่าจะง่ายแล้วนะครับเราก็สลับกลับมาแบบนี้นะครับ ให้เข้าที่ตำแหน่งเดิมนะครับผมหลังจากนั้นใส่น็อตเข้าไปได้เลยนะครับผม อาจจะยังไม่ขันด้านหนึ่งให้แน่นมากจนเกินไปนะครับแค่พอให้มันอยู่ก่อน แล้วเราจะมาใส่อีกฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่ทำให้น็อตมันตึงแล้วเดี๋ยวมันจะถ้ามันตึงฝั่งเดียวมันจะหลวมนะครับ เรามาไขฝั่งนี้แน่นปุ๊บ เราก็กลับมาขันฝั่งนี้ให้แน่น แน่นแล้วนะครับ พลิกกลับไปเหมือนเดิมแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับขยับเอามือจับสายไฟ เข้าไปแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับเราเอามือยกขึ้นแบบนี้เนาะ แล้วก็ขันน็อต2ตัวนี้ กลับเข้าที่เดิมได้เลย ถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าตัวไหนดูที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับผม นี่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราลองไปเปิดไฟกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตตอนนี้นะครับยังเป็นตอนกลางวันอยู่นะครับแสงก็จะมีเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมก็จอดรถอยู่ในโรงรถเดี๋ยวผมจะลองไปเปิดสวิตช์กุญแจให้ดูว่าไฟสว่างขนาดไหนนะครับผม แต่ถ้าเราเทียบกับหลอดไฟเก่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวมาดูกันครับผม ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ
สำหรับวันนี้ 2610 ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ